ครับ กาสวัสดีช่วงเช้าของวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกาสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับพี่น้องครับก็มี ควายพันธุ์ไทยมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเดิมครับ ทางข้อเข้านี่บริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็ บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรพ่อแม่พี่น้องอยากได้ผมก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับพี่น้องครับ กสิเปิดขาย ราคาแบบแบ่งปันอีกเช่นเดิมครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไปก่อนครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ อ้าวบัดนี้หันมาเมืองครับเป็นควายแบบใดลักษณะใดครับพี่น้องครับอันนี้เป็นควายพันธุ์ไทยเหรอครับพี่น้องครับ เป็นรุ่นสี่ส้นขวบครับพี่น้องครับตัวผู้เมียครับพี่น้องครับควายคอกเดียวกัน นี่ครับราคา ขายยกเด้อครับพี่น้องครับขายยกนี่ เอาไป หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้ อ่าสองร้อยกิโลครับพี่น้องครับ ไรเนื้อได้นะครับพี่น้องครับไรเนื้อขายไรเนื้อครับนี่ตัวผู้ นี่ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ เอาใส่บุญเดียนสามนี่พอดีเลยครับพี่น้องครับ นี่ท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดที่ตั้งคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวพามาชมตัวเมียนี่ตัวเมียครับ นี่ครับตัวเมีย ครับหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทได้สองตัวได้ครับพี่น้องครับ ถ้าท่านอยากได้ถือก็นี่ ท่านเดินทางมารับเองหนาคอกได้ครับพี่น้องเดินทางมารับเองหนาคอก ทางห้องก็มีราคาพิเศษให้ ครับฝากไว้เป็นแนวทางครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ครับกล่าวสวัสดีครับ